นิทานเรื่อง เทพเจ้าผู้กำหนดอายุมนุษย์ คนเราเกิดมาในโลกนี้ ต่างมีชีวิตไม่เหมือนกัน บางคนก็มีอายุยืนยาวเป็นร้อยปีก็มี บ้างก็ตายตั้งแต่ยังเล็กยังน้อยก็มี พอเกิดมาได้ปีสองปีก็ตายไป บางคนก็ตายตอนกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีมาก มีคำเล่าต่อๆกันมาหลายร้อยหลายพันปีมาแล้วว่า อันอายุและชีวิตของมนุษย์นั้น จะมีเทพเจ้าเป็นผู้กำหนดให้ โดยมีคำเล่าต่อๆกันมาว่า ครั้งนั้นยังมีนายพรานป่าผู้หนึ่ง มีอาชีพในทางล่าสัตว์ป่า มากินมาขายเป็นประจำ ถ้าวันใดได้มากก็ขายแล้วก็แลกสิ่งของที่ตนไม่มี ในเวลานั้น เมียของเขามีท้องแก่จวนจะคลอด วันนั้นเขาเดินทางออกจากบ้านโดยมีเครื่องมือจับสัตว์และก็หน้าไม้ แต่ไม่มีปืนอย่างทุกวันนี้ เขาเดินเข้าป่ามุ่งหน้าไปยังที่เคยมีสัตว์จำพวกเก้งกวางชุกชุม จะเป็นเพราะเหตุใดไม่ทราบ เขาเดินป่าทั้งวัน แต่ไม่เห็นสัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียว หนำซ้ำยังหลงป่าหลงทิศหลงทางที่จะกลับบ้าน เดินอยู่ในป่าจนตะวันตกต่ำก็ยังหาทางจะกลับบ้านไม่ถูก รู้สึกห่วงเมียท้องแก่จนจะออกอยู่แล้ว จึงไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง เลยตัดสินใจขึ้นไปนอนบนต้นไม้ต้นนั้น ด้วยความเหนื่อย เขาก็นอนหลับอย่างง่ายดาย จนประมาณเที่ยงคืนก็รู้สึกตัวลุกขึ้นนั่ง ไม่นานก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน ฟังดูเสียงก็ประมาณ 4-5 คน พอมาถึงต้นไม้ที่เขานอนก็ได้ยินเสียงคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ไปไปเถอะถึงเวลาแล้ว แต่เมื่อมองลงมาก็ไม่ปรากฏว่าเห็นอะไรเลย เพียงแต่ได้ยินแต่เสียงเท่านั้น และก็มีเสียงตอบลงไปว่า ไปเถอะ วันนี้ไม่ได้มีแขกมาพักอาศัยอยู่ด้วย แล้วเสียงนั้นก็คุยกันเดินต่อไป ไปอีกไม่ไกลเท่าใดนักก็ได้ยินเสียงชวนกันอีก ไปเถอะถึงเวลาแล้ว จากนั้นเสียงก็เงียบไป พรานป่าผู้นั้นแปลกใจ มันอะไรกันหนอ เขาคิดอยู่ในใจ หรือว่าจะเป็นเทพเจ้าเหล่าเทพาที่สิงสถิต อยู่ตามภูผาป่าไม้ ดังได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมา ครั้นใกล้สว่าง เสียงนั้นก็คุยกันเจี๊ยวจ้าวกลับมา พอมาถึงที่เดิมก็ได้ยินเสียงร้องถามลงไปว่า ผู้หญิงหรือผู้ชาย เสียงตอบมาว่าผู้หญิง เสียงถามต่อไปอีกว่า ให้เขากี่ปีล่ะ เสียงตอบบอกว่า14 ปี ตายเพราะเขี้ยวเขาเลางา และเสียงนั้นก็คุยกันเลยไปจนเงียบ แกนั่งคิดในเหตุการณ์อยู่จนสว่าง แล้วก็ลงมาจากต้นไม้นั้นไป เดินวนเวียนไปมาก็จำทางกลับบ้านได้ ความจริง ที่ต้นไม้เขานอนนั้นไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านที่เขาอยู่เท่าใดนัก ระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้น เขารีบเดินทางกลับบ้านโดยไม่รอช้า พอขึ้นเรือนไปก็เห็นว่าเมียได้คลอดแล้วและก็เป็นลูกผู้หญิง ตรงกับเหตุการณ์ที่เขาได้ยินได้ฟังอยู่บนต้นไม้ในตอนกลางคืนพอดี มันจะต้องเป็นลูกของเราแน่เขาคิดเพื่อความแน่ใจ เขาเที่ยวเดินถามคนในหมู่บ้านว่า เมื่อคืนนี้ มีคนคลอดลูกเป็นผู้หญิงสักคนไหม แต่ปรากฏว่าไม่มีคนคลอดลูกเลยสักคนเดียว จึงแน่ใจว่าจะต้องเป็นลูกของเขาเท่านั้น จึงจำคำพูดที่ได้ยินในคืนนั้นอยู่ตลอดเวลา 14 ปีตายเพราะเขี้ยวเขาเลางา นายพรานป่า เลี้ยงลูกสาวคนนี้อย่างระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา จนอายุย่างเข้า14 ปี โดยเฉพาะในปีนี้ เขาจะระมัดระวังรักษาลูกสาวเป็นพิเศษ จะไม่ให้ลงจากบ้านไปมาที่แห่งใด แม้แต่เวลาจะเยี่ยวจะถ่ายก็จะติดตามอยู่ตลอดเวลา เพราะคิดถึงคำพูดตอนเมื่อหลงป่าไปนอนอยู่บนต้นไม้อยู่เสมอ ครั้นแล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคิดก็เกิดขึ้น เมื่อมีควายป่าตัวใหญ่เขายาวและแหลม วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน วิ่งมาถึงตรงกลางหมู่บ้านเกิดไปชนเอากับเสารั้วล้มตายลงกับที่นั้นนั่นเอง ชาวบ้านแตกตื่นหลั่งไหลมาดูล้นหลามเต็มไปหมด ฝ่ายลูกสาวนายพรานเมื่อได้ยินข่าวก็อยากจะเห็นว่าควายป่าตัวนั้นมันเป็นตัวยังไง ผู้พ่อก็ห้ามไว้ไม่ยอมให้ไป แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น นางจึงอ้อนวอน ร้องห่มร้องไห้จนใจจะขาด ถ้าไม่ได้เห็นลูกคงจะตายแน่ นางบอกกับพ่อของนาง ด้วยความรักลูกของตน และคิดอีกอย่างหนึ่งว่าควายมันก็ตายแล้วมันคงจะทำอะไรลูกของเราไม่ได้ จึงอนุญาตให้ผู้เป็นแม่พาไป ไปถึงที่ควายป่าตัวนั้นนอนตายก็เห็นคนยืนห้อมล้อมยืนดูเต็มไปหมด จนหาทางจะเข้าไปดูไม่ได้ มีทางเดียวคือต้องไต่ราวรั้ว ซึ่งเป็นท่อนไม้ขนาดใหญ่เข้าไป แม่ก็ตกลงและก็บอกว่า อย่าเข้าไปใกล้มากนะลูก ดังนั้น นางไต่ตามรั้วเข้าไปใกล้พอประมาณ แต่ก็ไม่เห็นถนัดตานัก ด้วยความอยากรู้อยากเห็น นางจึงไต่เข้าไปจนใกล้ๆทันใดนั้น ไม่ทราบเพราะเหตุใด นางได้พลัดตกลงไปจากรั้ว ไปถูกกับเขาควายอันแหลมคม เสียบเข้าตรงหัวใจพอดี ตายคาอยู่กับเขาควายนั้น พ่อกับแม่เสียใจร้องไห้เป็นลมแล้วเป็นลมอีก จะทำยังไงได้ล่ะ เมื่อเทพเจ้าได้กำหนดอายุให้เขาเพียงแค่นี้ ถึงแม้จะหาทางป้องกันไว้ดีเท่าใดก็คงหลีกไม่พ้นแน่นอน พรานป่าผู้นั้น คิดย้อนหลังเมื่อครั้ง14 ปีที่ผ่านมา และจำคำนั้นอยู่ตลอดเวลา ให้เขา14 ปีตายเพราะเขี้ยวเขาเหลางา และก็เป็นจริงดังนั้นจริงๆ เทพเจ้ากำหนดอายุของคนเรา จริงแท้แน่นอนแล้วเขาก็ปลงตก ต่อมามีชายหนุ่มผู้หนึ่งอายุเขาเพียง30 ปี มีเมียและลูกหญิงกำลังน่ารักคนหนึ่ง เขารักเมียรักลูกมาก เขาทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่เอารัดเอาเปรียบผู้ใดไม่คดโกง ถึงแม้กู้เงินกู้ทองใครมาถ้าเขาหามาได้ก็จะรีบเอาไปคืนให้ทันที โดยมิให้เจ้าหนี้มาทวงมาถาม จนเป็นที่รักและก็ไว้ใจของชาวบ้านทั่วไป ครั้นแล้วในคืนวันหนึ่งเขาก็นอนตายไป โดยไม่มีสาเหตุและก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆเลย เมียของเขาเสียใจร้องไห้จนแทบใจจะขาด ยมทูตได้ควบคุมวิญญาณของเขาไปในบัดนั้น ในระหว่างเดินทางเขาถามยมทูตว่า พวกเจ้าคือผู้ใดและจะพาข้าไปไหน ยมทูตก็ตอบว่า เจ้าหนุ่ม ข้านี้แหละคือยมทูต จะนำตัวเจ้าไปให้ยมบาลเพื่อสอบสวนว่าเมื่อครั้งเจ้าอยู่ในโลกมนุษย์ เจ้าได้ทำความดีความชั่วอะไรไว้บ้าง ถ้าเจ้าได้ทำความดีไว้มากเจ้าจะได้ไปสู่สวรรค์ ถ้าเจ้าทำความชั่วเช่นฆ่ามนุษย์ ลักปล้นฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือว่าลักสมสู่เมียคนอื่น เขาก็จะส่งเจ้าลงสู่นรก ตามกฎหมายของพวกเราที่กำหนดไว้ วิญญาณเจ้าหนุ่มจึงพูดขึ้นว่า ข้าไม่เชื่อว่า กฎหมายของพวกเจ้าจะยุติธรรมจริง มันคงจะเป็นอย่างเดียวกันกับโลกมนุษย์นั่นแหละ คือโลกมนุษย์นั้น ถึงจะฆ่าคนตายสักกี่ศพ บางทีก็ไม่ติดตาราง ถ้ามีเงินมากสักอย่าง ยมทูตก็ว่า กฎของพวกเราไม่เป็นอย่างที่เจ้าเข้าใจหรอก อันกฎหมายของโลกมนุษย์นั้น ตามที่พวกเราได้สอบสวนจากพวกที่เขาตายมาแล้วหลายคนและก็รู้ว่ากฎหมายของพวกมนุษย์นั้นก็ยุติธรรมดี แต่ผู้รักษาและผู้ปฏิบัติไม่มีความยุติธรรมเอง เห็นแก่เงินเห็นแก่สินบนและก็พวกพ้อง พวกนี้ถูกลงโทษหนักไปหลายรายแล้ว และยังกำลังสอบสวนอยู่อีกก็จำนวนมาก ยมทูตอธิบายให้เจ้าหนุ่มฟัง เมื่อยมทูตควบคุมวิญญาณเจ้าหนุ่มไปถึง ยมบาลซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างสง่าผ่าเผย แต่แทนที่เจ้าหนุ่มจะเกรงกลัวกลับหามีไม่ เขาแค้นใจที่ได้เอาตัวเขาพรากจากลูกจากเมียมาตั้งแต่ยังไม่ทันแก่ทันเฒ่า และลูกเขาก็ยังเล็ก ฉะนั้นเราจะต้องพูดกับยมบาลอย่างไม่เกรงไม่กลัวใดๆไหนๆเราก็ตายจากลูกจากเมียมาแล้ว แม้จะตายเป็นครั้งที่สองก็ยอม พอเจ้าหนุ่มเข้าไปยืนต่อหน้ายมบาล ก็รีบพูดขึ้นก่อนโดยยมบาลยังไม่ทันได้ถามว่า ท่านยมบาล ท่านทำไม จึงไม่มีความยุติธรรมกับพวกมนุษย์อย่างข้าเลยหึ ยมบาลงง เอ๊ะ ไอ้นี่มันมาแบบไหนของมันวะ อ้าว เจ้าทำไมถึงกล้าพูดกับเราอย่างนี้ ข้าไม่มีความยุติธรรมยังไงไหนเจ้าว่ามาสิ ยมบาลมีท่าทางฉุนนิดๆและเจ้าหนุ่มก็พูดด้วยความแค้นในใจต่อไปว่า ถ้าท่านมีความยุติธรรม ก็ไม่ควรจะให้ยมทูตไปเอาข้าหนีมาจากลูกจากเมียมาเลยเพราะข้ายังหนุ่มอยู่อายุเพียง30 ปีเท่านั้น และลูกข้าก็ยังเล็กอยู่ แล้วใครจะเลี้ยงเขา แต่คนที่มีอายุตั้ง200 ปีแล้วมีเมียตายจากเขาไปหลายสิบคนไม่เห็นไปเอาเขามาเลยล่ะ ตรงนี้แหละ ท่านไม่มีความยุติธรรม หรือว่าท่านกลัวเขาใช่ไหม ยมบาลมีท่าทางงงๆ เจ้าโกหก มันไม่มีหรอกมนุษย์อายุ200 ปี เจ้าหนุ่มโต้ทันทีว่า ถ้าข้าโกหกเอาไปลงนรกเดี๋ยวนี้เลย ยมบาลถามว่า เขาผู้นั้นชื่ออะไร เจ้าหนุ่มว่า อันชื่อของคนในเมืองมนุษย์นั้นมันซ้ำกันเป็นพันๆเป็นหมื่นๆ ข้าบอกไม่ถูกหรอก ถ้าว่าพวกท่านเก่งก็ไปหาเอาเองสิ เจ้าหนุ่มพูดเชิงประมาทยมบาล ถ้าอย่างนั้น ข้ายังไม่สอบสวนเจ้า จะกักตัวเจ้าไว้ก่อนจนกว่าข้าจะได้ตัวผู้คนที่มีอายุ200 ปีมา ถ้าได้ตัวเขามาจริงๆ เจ้าก็จะมีความดีความชอบ และจะเอาเข้าทำงานในกระทรวงยมบาล ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ถ้าหากไม่เป็นความจริงดังเจ้าพูดข้าจะเพิ่มโทษให้เจ้าอย่างหนัก ก็ได้ เจ้าหนุ่มพูดอย่างไม่เกรงกลัว ครั้นแล้วหน่วยงานต่างๆในกระทรวงยมบาลก็ถูกเรียกหัวหน้าเข้าประชุม มีสำนักยมทูตและแผนกตรวจและควบคุมรายชื่อมนุษย์ แผนกสอดส่องดูแลความประพฤติชาวบ้าน และแผนกดูแลพวกข้าราชการว่ามีการโกงกินเงินหลวงที่เก็บภาษีจากประชาชนหรือไม่ ถ้าหากว่า พบผู้ใดมีพฤติกรรมไม่ชอบมาพากลก็จะจารึกชื่อไว้ในหนังหมาโดยเฉพาะพวกคอร์รัปชัน ในที่ประชุมท่านยมบาลได้พูดเปิดประชุมว่า บัดนี้ กระทรวงยมบาลของพวกเราได้ถูกโจมตีจากพวกมนุษย์ว่า พวกเราไม่มีความยุติธรรม ไปเอาวิญญาณเขามาโดยเขายังมีอายุหนุ่ม แต่คนที่มีอายุตั้ง200 ปี ไม่เห็นไปเอาเขามา เขาหาว่าเรากลัวหรือว่าเราได้รับสินบนจากเขาหรือไร เขาว่าอย่างนั้น พอพูดถึงตรงนี้หัวหน้ายมทูตก็กล่าวขึ้นว่า เรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของยมทูตเราถ้าแผนกบัญชีส่งรายชื่อมาเราก็จะปฏิบัติตามนั้น แม้ว่าผู้ใดจะอายุมากอายุน้อยเราก็จะติดตามเอาตามนั้น เราไม่มีการผ่อนผันและไม่เคยรับสินบนจากพวกมนุษย์เลย อันที่ว่ายังมีมนุษย์ที่มีอายุ200 ปีนั้น เราก็ไม่เคยเห็นในบัญชีที่ส่งมาสักทีเลย ดังนั้น ความผิดพลาดก็จะต้องเป็นของหน่วยควบคุมบัญชีมนุษย์ต่างหาก หัวหน้าแผนกยอมรับว่า บัญชีเล่มเมื่อ200 ปีตัวหนังสือไม่ชัดเจนทั้งลบเลือนไปมากเพราะมันเป็นเวลานาน และอีกอย่างเสมียนนายก่อนที่เกษียณไปนั้นอาจจะเขียนตัวเลขผิดเช่นเขาให้อายุ20 ปีเขาอาจจะเพิ่มศูนย์เข้าไปอีกก็เลยกลายเป็น200 ปีก็เป็นได้ เสมียนนายนี้ ชอบทำงานผิดบ่อยๆเพราะแกเป็นผู้ชอบสูบกัญชาทั้งกินเหล้าด้วย ดังนั้นที่ประชุมจึงลงมติร่วมกันให้หัวหน้ายมทูตพาลูกน้องสองนายไปสอบหาตัวมนุษย์200 ปีให้ได้ภายใน7 วัน แต่แล้วการติดตามหามนุษย์200 ปี ก็ไม่ประสบผล เพราะดูแล้ว บุคคลที่จะมีอายุถึง200 ปีนั้น เขาจะต้องเฒ่าแก่จนเดินไปไหนมาไหนไม่ได้ แต่เมื่อไปดูที่โลกแล้วบุคคลดังที่คิดไว้ไม่เห็นมีเลย ครบ7 วันก็พาลูกน้องกลับคืนมารายงานผู้บังคับบัญชา รายงานตามลำดับ หัวหน้าใหญ่มีความโกรธมาก ต่อว่าลูกน้องอย่างรุนแรง พวกเจ้าทำงานชุ่ยมาก เรื่องแค่นี้ก็ทำไม่สำเร็จ จะต้องถูกลงโทษลดเงินเดือนและย้ายไปอยู่หน่วยจ่าหม้อนรกแปดหู ซึ่งเป็นที่ลงโทษมนุษย์สถานหนัก พวกที่จะถูกลงโทษนั้นเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ ส่วนมากก็จะเป็นพวกมือปืนรับจ้างพวกมาเฟียพวกเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล เจ้ามือหวยเถื่อนและก็พวกข้าราชการโกงกิน เมื่อจ่าหม้อนรกแปดหูจะจับโยนลงบางครั้งก็มีการต่อสู้กัน จนจ่านรกบาดเจ็บมาแล้วหลายราย ฝ่ายหัวหน้ายมทูตที่ไปติดตามก็แก้ตัวว่า อันเมืองมนุษย์นั้น ถ้าจะไปถามตามตรงเรื่องอายุนั้นเห็นจะยากมาก เพราะแม้แต่ในวงงานราชการของเขาเอง ก็มีการโกงอายุกันไม่น้อย ดังนั้นหัวหน้าใหญ่จึงได้พิจารณาเลือกหาผู้มีความสามารถไปติดตามคนใหม่ ในที่ประชุมมีมติให้หัวหน้ายมทูตท่านหนึ่งเป็นผู้รับผิดชอบ หัวหน้าท่านนี้ได้เลื่อนขึ้นเป็นหัวหน้ายังไม่นานเท่าไหร่มีชื่อว่า สิณทคะ ท่านผู้นี้เมื่อครั้งที่เขายังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ เขาเป็นผู้นำประเทศที่มีความสามารถมาก มีความซื่อสัตย์ไม่คดไม่โกง ทำงานเพื่อบ้านเมืองเพื่อประชาชนจนเป็นที่รักและก็เป็นที่ไว้ใจของชาวประชาเป็นส่วนมาก แต่รังเกียจเขาบ้างก็มี ก็คือพวกที่หากินในทางผิดกฎหมาย เมื่อเขาได้สิ้นชีวิตจากโลกมนุษย์ ยมทูตได้ควบคุมวิญญาณไปให้ยมบาลสอบสวน ปรากฏว่าเขาเป็นคนดีไม่เคยคดโกงเป็นคนดีไม่เคยทำบาป หากินด้วยความสุจริตเสมอ ตลอดจนสิ้นชีวิต ดังนั้นท่านยมบาลจึงเอาเข้ามาช่วยทำงานจนได้เลื่อนชั้นเป็นหัวหน้า เมื่อสินัทคะ ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา จึงเดินทางไปสู่โลกมนุษย์โดยมีลูกน้องติดตามสองนาย ครั้นแล้ว แผนการค้นหามนุษย์อายุ200 ปีก็เริ่มขึ้น พวกเจ้าทั้งสอง จงแปลงร่างเป็นเด็กมนุษย์ทั้งสองนาย และจะให้ทำอะไรต่อไปอีกเจ้านาย ลูกน้องรายหนึ่งถาม แล้วให้พวกเจ้าทั้งสอง นั่งล้างถ่านไฟอยู่ใต้สะพานนี้ เมื่อมีคนมาถามก็จงบอกเขาไปว่า ล้างถ่านให้มันขาว ดังนั้นเด็กน้อยทั้งสองก็นั่งล้างถ่านไฟอยู่ใกล้ๆเชิงสะพาน ที่มีคนเดินข้ามไปข้ามมาไม่ขาด กล่าวถึงพ่อเฒ่าเชียงยืน หรือพ่อเฒ่ายืนก็เรียก พ่อเฒ่ามีอายุ200 ปี จะเป็นเพราะแกมีอายุวัฒนะสมุนไพรกินหรือว่าจะเป็นบุญวาสนาบารมีของแกก็ไม่ทราบแกจึงมีอายุยืนและก็ยังแข็งแรงเดินไปไหนได้เหมือนกับคนอายุ 50-60 ปี จนชาวบ้านเรียกว่าพ่อเฒ่าเชียงยืนหรือพ่อเฒ่ายืนจนติดปากต่อๆกันมา ส่วนชื่อเดิมนั้นคือคำแสนแต่ไม่มีใครเรียก วันนั้นตอนตะวันบ่าย พ่อเฒ่าได้เดินมาจากท้องนาจะเข้าหมู่บ้าน ครั้นมาถึงตรงเชิงสะพานก็แลเห็นเด็กน้อยสองคน กำลังทำอะไรอยู่ริมน้ำจึงเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วถามว่า เฮ้ยไอเด็กน้อย พวกเอ็งพากันทำอะไรนี่ฮึ เด็กคนหนึ่งก็ตอบว่า ล้างถ่านไฟพ่อเฒ่า แล้วพวกเอ็งล้างมันไปทำไมวะ พ่อเฒ่าถามต่อ เด็กอีกคนหนึ่งก็ตอบว่า ก็ล้างให้มันขาวน่ะสิพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าพูดกับเด็กด้วยเสียงค่อนข้างดังว่า บ้า เด็กพวกนี้พูดแปลกจริงๆโว้ย ข้าเกิดมานานจนอายุข้าได้200 ปีแล้วข้าก็ไม่เคยเห็นว่าผู้ใดจะล้างถ่านให้มันขาวได้ ว่าแล้วพ่อเฒ่าก็เดินหนีไป สินาทคะหัวหน้าซึ่งยืนคุมอยู่แต่ไม่มีคนเห็นร่างก็รู้ทันที จึงพาลูกน้องตามพ่อเฒ่าไป แต่แกก็ไม่เห็นและไม่รู้ตัว ตามไปถึงบ้าน และสั่งลูกน้อง นี่แหละ เขาล่ะ มนุษย์200 ปี จัดการเลย พอถึงบ้านพ่อเฒ่าก็ขึ้นบันได พอจะถึงขั้นสุดท้าย ยมทูตนายหนึ่งก็ผลักอกตกลงมาสู่พื้นดินคอหักตายกับที่ และยมทูตก็ควบคุมวิญญาณ เท่าเชียงยืนส่งยมบาลทันที พ่อเฒ่าเชียงยืนและเจ้าหนุ่มมาเจอกันต่อหน้ายมบาล ก็ทักทายถามข่าวคราวกันตามประสาคนคุ้นเคย ยมบาลเห็นดังนั้นก็เชื่อคำไอ้หนุ่มที่ได้พูดไว้แต่แรก จึงได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ข้าจะให้เจ้ามาทำงานอยู่กับข้าในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ยมบาลบอกกับเจ้าหนุ่ม เจ้าหนุ่มก็พอใจและขอร้องยมบาลอีกอย่างหนึ่งว่า ข้าอยากจะขอให้ท่าน สั่งยมทูตไปเอาเมียของข้ามาอยู่ด้วยกันจะได้ไหม เพราะคิดถึงเมียมาก ยมบาลจึงอธิบายให้เจ้าหนุ่มฟังว่า ไอ้หนุ่ม ข้าไม่มีหน้าที่สั่งอย่างนั้นได้ หน้าที่ของข้าคือสอบสวนอย่างเดียว การที่จะไปควบคุมเอาวิญญาณของมนุษย์นั้น มันเป็นหน้าที่ของยมทูต คือเมื่อเทพเจ้าผู้กำหนดอายุและชีวิตมนุษย์ส่งบัญชีรายชื่อมาให้ยมทูตเป็นผู้เก็บรักษา และตรวจสอบอยู่ทุกเวลา ถ้าพบว่าผู้ใดถึงเวลาอายุไข ที่เทพเจ้ากำหนดไว้ให้หมดไป หัวหน้าใหญ่ยมทูตก็จะส่งหน่วยจู่โจมไปทันที และก็จับควบคุมมาสอบสวนตามระเบียบ อันเมียของเจ้านั้น ถ้ายมทูตตรวจดูในบัญชีแล้วว่ายังไม่ถึงเวลาของเขา ยมทูตก็ไม่สามารถจะเอาเขามาได้ ก็ต้องรอไปจนกว่าจะถึงวาระของเขาเท่านั้น เจ้าก็ต้องรอเขาอยู่ในภพนี้ ต่อไป โปรดติดตามนิทานกล่อมใจชุดที่ 52 ในคลิปต่อไป